สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานเจาะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ กลับกลายเป็นว่าฮั่งเส็งเดินดีเขาอาทิตย์นี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านลองพิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันเนาะถ้าชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับ แค่มีโฆษณาอย่ากดข้ามครับ คลิปไม่ได้ยาวมากครับ 2 นาทีไม่เกิน 2 นาทีครึ่ง 3 นาทีบ้างนะครับ ฟังทั้งคลิปดีกว่านะครับ เพราะว่าบางครั้งตัวเลขที่บอกไปไม่ได้พิมพ์นะครับ ก็มีนะครับเนาะฮั่งเส็งเมื่อวานตองครับ เมื่อวานตอง 999 50 เปิด 059บวก60 ครับในขณะนี้ลบๆบวกๆครับ ผมว่า 9009 เนี่ยน่าจะยังอยู่ครับ เช้านี้เด่นสุด 9 ครับเด่นสุด 9 0910 จับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบก็เบาๆนิดก็เบาๆหน่อยครับ ก็เบาๆหน่อยกันครับ แต่ไม่ว่าบวกหรือลบที่คู่ที่จับส่วนมากจะมาบนล่างครับ 4950 ครับ 4950 8990 ครับ อันนี้ซ้ำกันเลยเนาะ 9009 อันนี้ 5 หางแล้ว แล้วก็ติดเบิ้ลไปครับ 9900 ดูเหมือนเยอะไม่เยอะครับ แค่ 6 หางครับ100มา0ครับ100มา0ไม่ใช่สลึงตอง 9 อีกอะ <laughs> โอเคครับ ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคเช้าครับ ก็ฝากไว้ในใจเธอครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ห่วงเรื่องสุขภาพครับ ตอนนี้กับเกือบจะ 100% นะครับ น่าจะ 90% แล้วนะครับ <laughs> อัดยาไปก็สบายขึ้นเยอะ แต่โรคทุกอย่างผมเวลาเป็นอะไรผมไม่ค่อยพยายามจะไม่ค่อยกินยา เพราะว่ากลัวมันจะติดครับ อย่างถ้าเคยเป็นไมเกรนนะครับ ก็พยายามจะหลับหรือไม่ก็เอาน้ำแข็งมาประคบ แต่ถ้าหนักหนาสาหัสจริงต้องกินยาครับ แต่บ้านหมุนนี่ไม่กินยาไม่ได้ครับ ต้องกินยาครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในหุ้นต่อไปครับ สวัสดีครับ